เช้านี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังค่ะ รถคนข้างบ้านครูอ้อมเองค่ะ ขับรถกระบะแคปอายุประมาณสักยี่สิบห้าปีได้ค่ะรถของเขานะคะไม่ใช่อายุคนเขาขับออกไปแล้วไปเจอสี่แยกไฟแดงขับไปอย่างเร็วค่ะเบรกไม่ทัน ปังเข้ารถคันข้างหน้าเลยค่ะแล้วรถคันข้างหน้ายังใหม่อยู่แต่โชคดีนะ ครูอ้อมแนะนำให้เขาทำประกันชั้นสามประหยัดไว้ปีหนึ่งสองพันเจ็ดจึงทำให้ เขาไม่ต้องจ่ายค่าซ่อมให้รถคันข้างหน้า ค่าซ่อมคันข้างหน้าเขาประเมินมาแล้วประมาณสามหมื่น บริษัทประกันจ่ายแทนค่ะส่วนรถของตัวเขาเองอะค่ะประกันชั้นสามไม่ได้ซ่อมให้เขา ก็เลยเขาต้องซ่อมเองค่ะเห็นไหมคะว่าไม่ว่ารถจะอายุเท่าไหร่สามารถทำประกันชั้นสามได้และที่สำคัญยังมีประกันตัวผู้ขับขี่ให้ สามแสนบาทค่ารักษาพยาบาลคนในรถให้อีกคนละหนึ่งแสนสูงสุดสามคนแล้วคุ้มครองคู่กรณีคนละห้าแสนสูงสุดสิบล้าน ไอ้ที่ซ่อมสามหมื่นน่ะยังโชคดีนะว่าชนประมาณนั้นแต่ถ้าชนเยอะกว่านี้เขามีวงเงินจ่ายให้ตามจ่ายจริงถึงหนึ่งล้านบาท อย่าดูถูกประกันชั้นสามประหยัดนะคะปีหนึ่งสองพันเจ็ดร้อยก็สามารถคุ้มครองให้คุณสบายใจเพราะ เท่ากับว่าคุณมีเงินสำรองในกระเป๋าเวลาเกิดเหตุ บริษัทประกันจะได้ซ่อมแทนคุณไงคะ สนใจเอาประกันทักแชทมาหาครูอ้อมได้เลยค่ะสำนักงานประกันภัยครูอ้อมค่ะ